สวัสดีครับ วันนี้พี่ก็จะพาน้องๆมาดูนะ ว่าออสตาเนี่ยมีอะไรผิดพลาดบ้าง พี่จะเล่าก่อนเริ่มแรกอ่ะ พี่จะฟาร์มออฟไฟให้ลูกค้าเว้ย แล้วพี่ก็เอาตัวไปลงนี่แหละ แต่ดันอยากลองของใหม่เลยเอาตัวจากเรื่องดาบพิฆาตกระจุดเอ้ยดาบพิฆาตอสูรไปลงดีกว่า แล้วเมื่อพี่เข้าเกมมานะเว้ยพี่ก็วาง แล้วก็อ้าวมิสซิลี่พี่โดนหลับได้ไงเนี่ย How เกิดคำถามขึ้นในใจของพี่ แล้วพี่ก็เก็บมันไว้ไม่อยู่เลยไปเอาฮังเท็นงูเนี่ยมาลองลงดูนะ แล้วก็เอาเฮ้ยอีกรอบไอ้ฮังเทนงูเนี่ยมาจากเรื่องวันพีซหรือเปล่าน้องๆบอกพี่หน่อย
อาจเตโรนีเนวอายาつเต
ยังไม่หยุดแค่นั้น พี่ก็นึกพี่เลนนะว่าเฮ้ยถ้าเราเอาตัวจากบีดไปเล่นด่าน Challenger 3เนี่ยจะได้ไหมวะ เอาละวะ ความสงสัยก่อเกิดในใจพี่อีกแล้ว นี่พี่ก็เล่นไปเรื่อยๆนะ นี่ถึง wave สุดท้ายแล้วและแล้ว เอ้าทำไมอ่ะ What ในหัวของพี่เนี่ยมีคำถามเต็มไปหมดเลยนะตอนนี้ แต่ก็นั่นแหละ พี่ก็ได้แต่ตบไหล่ตัวเองเบาๆนะ เดี๋ยวมันตบยังไงวะ และนี่ก็เป็นสิ่งที่พี่เจอนะ มันเล่าให้น้องฟังเนี่ย EP หน้าเนี่ยรอติดตามไปเลยว่าพี่จะมาบ่นเรื่องอะไรต่อไปนะ ไปละไอ้พวกใจเกเรทั้งหลาย